วันนี้จะคุยเรื่องคนไทยต้องไหว้เป็น โปรดรับฟังเพลงสวัสดีมารยาทไทย ประพันธ์เนื้อร้องทำนองและขับร้องโดยรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิต เมื่อท่านได้รับฟังเพลงนี้แล้ว โปรดเผยแพร่ต่อไปยังบรรดานักเรียนนิสิตนักศึกษาครูอาจารย์และบุคคลที่เกี่ยวข้องด้วย เพื่อเป็นการจรรโลงรักษาวัฒนธรรมเอาไว้ การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ โปรดรับฟังได้ณบัดนี้
เพลงสวัสดีมารยาทไทย เนื้อร้องและทำนองโดยรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิต
สวัสดี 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 เจอกันทุกที่ สวัสดีกันด้วยใจ สวัสดีกันแบบไทยไทย สวัสดีกันแบบไทยไทย พวกเรานั้นใจยกมือขึ้นไหว้สวัสดี พวกเราชาวพุทธควรจำยกมือน้อมนำไหว้พระให้ดี ไหว้พระกันแบบไทยไทย
ไหว้พระกันแบบไทย
มือเรานั้นใสอยู่ตรงหน้าผากพอดี สวัสดี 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 เจอกันทุกที่ สวัสดีกันด้วยใจ สวัสดีกันแบบไทยไทย
สวัสดีกันแบบไทย
พวกเรานั้นใสยกมือขึ้นไหว้สวัสดี จะไหว้พ่อแม่ครูอาจารย์ขอจงลูกร้านโปรดจำให้ดี ไหว้ผู้มีพระคุณแบบไทย
ไหว้ผู้มีพระคุณแบบไทย
มือเรานั้นใสอยู่ตรงหัวคิ้วพอดี สวัสดี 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 เจอกันทุกที่ สวัสดีกันด้วยใจ สวัสดีกันแบบไทย
สวัสดีกันแบบไทย
ๆ พวกเรานั้นใสยกมือขึ้นไหว้สวัสดี บุคคลรุ่นราวคราวเดียว เจอกันกลมเกลียวไหว้กันทันที ไหว้คนระดับเดียวกัน
ไหว้คนระดับเดียวกัน
มือของเรานั้นอยู่ตรงจมูกพอดี สวัสดี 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 เจอกันทุกที่ สวัสดีกันด้วยใจ สวัสดีกันแบบไทยๆ
สวัสดีกันแบบไทย
พวกเรานั้นใสยกมือขึ้นไหว้สวัสดี ลูกหลานหรือผู้อ่อนวัยไหว้เราด้วยใจรีบตอบรับมาทันที รับไหว้แก่ผู้อ่อนวัย
รับไหว้แก่ผู้อ่อนไหว
มือเรานั้นใสอยู่ตรงหน้าอกพอดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดีเจอกันทุกที่สวัสดีกันด้วยใจ สวัสดีกันแบบไทยๆ
สวัสดีกันแบบไทย
พวกเรานั้นสายยกมือขึ้นไหว้สวัสดี
โดยสรุปก็คือไหว้พระเราจะต้องยกมือขึ้นระดับหน้าผากไหว้พ่อแม่ครูอาจารย์หรือผู้มีพระคุณทั้งหลายยกมือไหว้ระดับ ให้ปลายนิ้วชี้จรดอยู่ที่ระหว่างหัวคิ้ว ไหว้บุคคลเสมอกันยกมือขึ้นไหว้ระดับปลายจมูกและรับไหว้ผู้เยาว์หรือรับไหว้เด็กนั้นยกมือขึ้นระดับอกและก้มหน้าลงมาเล็กน้อยนี่คือมารยาทการไหว้แบบไทยๆของเราด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรี